ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ วันนี้ผมจะพามาดูการดัดโช้คแผงคอด้วยการเผาแก๊สนะครับ สำหรับนายแบบของผมวันนี้ เป็น Honda Lead ครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า ทำไมถึงถึงต้องใช้วิธีการเผาแก๊สครับ ทำไมดัดด้วย วิธี เดิมๆที่เคยดัดไม่ได้ คันเนี้ยเออมัน เสียหายค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วเจ้าของก็ ยัง ไม่มีงบประมาณในการเปลี่ยน ก็เลยจำเป็นจะต้อง เผาแก๊สครับ ผมลองดัดดูแล้วตำแหน่งที่กดมันโดนเกลียวเกลียวของน็อตล็อก แผงคอบนพอดี มันทำให้ เรากดไม่ได้เราใช้ไฮดรอลิกกดไม่ได้ ถึงกด ได้มันก็ ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น ผมก็เลยตัวเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจเผาแก๊สเลย ปกติแล้วผมจะไม่เผาแก๊สนะครับเนี่ยผมพยายาม พยายามดัดให้อยู่ แต่ว่าตำแหน่งนะตำแหน่งของมัน เราจำเป็นจะต้องกดตำแหน่งที่มันโดนเกลียวเกลียวน็อตล็อกแผงคอบนพอดีเลย ทำให้มัน มัน อาจจะใช้งานไม่ได้ ก็ผมก็เลยต้องใช้ แก๊สเผาครับงานนี้ ซึ่งไม่จำเป็นจริงผมจะไม่เผาเลยครับแก๊สเนี่ย เพราะว่ามันทำให้ สเต็งของเหล็กมันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะ ความแข็งแรงของวัสดุอาจจะเปลี่ยนไป ส่วนการเผาครับต้องใช้ หัวเชื่อมหรือหัวตัดนะครับในการเผา ใช้แก๊สกระป๋องไม่ได้นะครับแก๊สกระป๋องแก๊สกระป๋องมัน ความร้อนมันไม่ทำให้ เหล็กแดงได้นะครับเหล็กแกนแผงคอเหล็กแกนแกนแผงคอมันหนามากครับ แก๊สกระป๋องนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้มาแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เวลาเราเรามันแดงแล้วเราก็เอาไม้รองแล้วก็ฟาดครับ ฟาดเอาเพื่อจะ หลีกเลี่ยงการกดเพราะตำแหน่งที่กดมันโดนกับเกลียวพอดี ครับกดแล้วก็เล็งดูครับไอ้ฟาดแล้วก็เล็งดู ไม่ได้ก็ฟาดเพิ่มครับเคาะเอา ฟาดฟาดเขาเคาะเอาครับ ไม่ได้ก็เดี๋ยวก็เรามา เผาเพิ่มครับมันไม่ได้ทีเดียวครับ แก๊สกระป๋องเคยลองแล้วนะครับเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ครับท่านใดที่มีแก๊สกระป๋องไม่ต้องลองนะไม่ต้องลองนะครับผมลองให้แล้ว เสียเวลาเปล่าครับเสียแก๊สด้วย ต้องใช้ แก๊ส อะเซทิลีนหรือแก๊สหุงต้มนะครับ กับถังออกซิเจน ก็เนี่ยครับคือเหตุผล เมื่อเผาแล้วครับก็เอาไปชุบน้ำครับ ให้มันเย็น แล้วก็ค่อยไปดัด ในส่วนที่เหลือครับ ที่ยังไม่ดัดต่อไป เหตุผลของการที่เราต้องใช้แก๊สเผาก็คือว่า มันต้องเปลี่ยนแผงคอใหม่เนาะ แต่ว่าเจ้าของ ยังไม่พร้อมเปลี่ยนครับอยากจะให้ ซ่อมใช้ไปก่อน ก็จำเป็นต้องเผาครับถ้าไม่เผามันก็ดัด แล้วใช้งานไม่ได้มันไม่ตรงเนาะ ดัดแล้วมันตรงตำแหน่งเกลียวพอดี ก็เนี่ยครับ คือ เหตุผลที่ ต้องใช้ไฟเผานะครับก็ ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดี ครับ